สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ปานีพากินพาเที่ยวเนาะมื้อนี้สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอาหารเวียดนามเนาะ ไปกินนำกันเด้อพี่น้อง ไปกันค่ะรถมาแล้ว ไปตามหาอาหารเวียดนาม
แปลกจัง ที่หลาไปนั่งสุด
สองสาวเด้อค่ะนี่
อยากได้แว่นตาสีเราไม่อยู่ ใส่ ทางข้างยางไปซื้อไหม เออ นั่งไปเบิ่ง
สงครามค่ารถเมล์ก็ขึ้นจากตะกี้เท่าใดเนาะ20 29
28
28รูเบิลตลอดสาย
นั่งมีได้22
ตอนนี้
ประมาณ28
32 บาท แล้วก็ เวลาเท่าใด2 ทุ่มขึ้นไป35รูเบิล เว้าผิดเนาะเว้ารูเบิลผัดเป็นบาท
ขึ้นเว้นจากค่าแรง มานั่งก็มานั่งเรื่องกระเป๋าไปนะไปดิ
หมดแล้ว จ่ายเงินก่อน สุดท้ายเฮาก็ได้มากิน มารีนาพอร์ตเนาะร้านนั้นบ่เป็นตาแซ่บ
โดนละสิมาใช้ชา
มาฮอดแล้ว
ย่าง
บาร์บีคิว อาหารหลากหลาย ขนมนมเนย มีให้เลือกเยอะแยะ
กินอยู่เลาะก่อน
ผลไม้ปั่นปั๊ม
โอ้บักพริก
เขาขายบ่ หรือเขาโชว์
โชว์บ่
น้อยๆนั่นนี่มีแต่โชว์หั่นแหละ บักเผ็ดกับบักนาว มาฮอดแล้วเตี๋ยวเวียดนาม เมนู แปลเมนู ว่ามีหยังแหน่
มันมีคนมาสั่งนะ
มี ผลไม้ปั่นนำเนาะ
หลายบาทมันยาก
คันมันได้หลายข้อยก็สินั่งกินอยู่นี่ละฮอดแลง สั่งออเดอร์แล้วกำลังเฮ็ดกำลังปรุงให้ใส่ถ้วยใส่ชาม จ่ายเงิน
อันนี้ของใคร
บ่รู้
อันของตัวดี
น้ำแก้วเดียว 300
นี่แหละ อันนี้แหละของเรา เท่าใดก็
มันสิย่อยบ่ 390
น้ำปั่น 390รูเบิล ครั้งหนึ่งในชีวิต
อยากกินเย็นๆเนี่ยก็อันแซ่บอยู่เคยกินแล้วแต่ว่า กินข้าวมากก็เลยบ่อยาก อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่ว่า
ลองเบิ่งกันดิลองก๋วยเตี๋ยวกันดิ
โอ้ยอยากได้ถ้วยเมียบ้านเนาะ แนวตากับถ้วย
<laughs> กินแล้วถ้วยเมื่อได้บ่ติ
อ๋อ น้ำซุปเหลือเขากองใส่เมียบ้านตัวนี้ แพงบ่
บ่สิอ่อนหยังสิอ่อนแต่หม้อ หม้อโคตรใหญ่ โน เอาเพิ่ม เพิ่ม <laughs> ปากกาปากกา
ไปย่างก่อน ย่างก่อนกระเป๋าสิตก ทางไหนอะ
ไปทางไหน ทางนี้ก็ได้
ทางออกอะ
นี่นะ ได้หมดถ้าสดชื่น
สิไปทางพี่หรือไปทางพี่ ยังสิมาหวง เฮาผู้ซื้อยังสิมาหวง มาเดียว
โอ้ย ได้เซาเมียนักหลาย
<laughs>
ถ้วยละครึ่งกิโล
มาหาตัวนาง
ไก่
อันนี้หยัง อันนี้ไก่
เอาพี่ลุง
เออ อันนี้เนื้อนี่
อันนี้ปอเปี๊ยะ
อันนี้เครื่องปรุงมันซั่นบ่
เออ อันนี้เครื่องปรุง
อันนี้เนื้อ อันนี้เครื่องปรุง
เอา อันนี้หมูหรือเนื้อบุอันนี้
มันคือใสแตงแรงอยู่
เนื้อ มันเป็นแนวนี้ล่ะก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีหยังให้ปรุงพี่น้อง นี่แต่บ่อ๋อน้ำส้ม
นี่เครื่องปรุง
มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนำกัน
มาเด้อ มาเด้อ ให้แต่ตะเกียบกับส้อมเฮ็ดจั่งใดสิได้กิน
ครั้งแรกเด้นี่
จั่งใดจั่งสิมีชีวิตรอดกินน้ำแก้วละ390
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 490
พกซ้อนมานำเด้ มันบ่มีซ้อนให้ มันมีแต่ซ้อนส้อมให้กับตะเกียบ พกซ้อนมูลผู้ใหญ่บ้านรัสเซียเนาะให้ไว้
นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอ้ยข่อยเอาเครื่องปรุงมานำเด้อ บักพริกป่น <laughs> พร้อม เตรียมพร้อม อันนี้บักพริก
มันยาก
บ่มีรสชาติอีหลี
เผา
มา
อันนี้บักพริก
มาเด้อ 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 มาเด้อ
มันคือบ่ใส่บักพริกป่น
ใส่ละเนาะบ่ใส่มาสิแล้ว
พริกเผาเป็นมันๆอ๋อมาที่ดูดอกอันนี้บ่งาม
เนาะตายเบิดล่ะ
อันนี้หยังก็ซอสพริก
ปูดแล้ว
พ่ออีแงะ
โอ้ยสะใจบ่มึง
เตรียมตัวพร้อมอยู่ซั่น
พี่ลุงต้องเอาแน่นั่นล่ะ
เข้าใจเฮ็ดอยู่ซั่นว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเตรียมตัวพร้อม
<laughs> เอาแบบนั้นเลยบ่
เกลือ อย่าได้เกลือเลยอย่าลงหลายได้เกลือ
น้ำมันบ่มีรสชาติเลยมั้ง
เอาพริกเอ้ยพริกพริกพริก
แม่นบ่ จืด
จืดจืด
ต้องปรุงเอา
ปรุงเอา
เห็นใส่แล้วก็ยัง ใส่หลายเติบอยู่เดะน่ะ ถ้วยก็ใหญ่
แต่ว่าผู้กินจืดๆก็สิ
อืม
พอดีอยู่ล่ะแต่ว่ามันมี
กินแม่ปอเปียะพี่พริก
อยากกินข้าวมาแล้วเย็นเนี่ย อยากเฮ็ดหมกหน่อไม้กิน
โอ้ เอิ้นหมู่ <laughs>
มีใบสะระแหน่ให้นำ
นำกันแหม
หนูแน่นข้าวเหนียวหนูนึ่งข้าวเหนียวหนูจึงกินถ้ากินข้าวเหนียวแล้วมันบ่ย่อยง่ายเดะ
กินข้าวกับอันขั่วไข่
มาค่ะ ช่วย <laughs>
บ่แซ่บสรุปแล้วอะ
อยากมีร้านหมูกระทะเนาะ มีหมูกระทะหนูสิชวนไปนั่งกินซุอาทิตย์
อันนั้นหยัง อันนี้หยัง
เกลือ
เกลือ
อืม <laughs> มาแทนน้ำปลาเฮ้อเค็มเหรอ
บ่ขม บ่
มันเค็มแล้วเพิ่นว่า
เค็มแล้ว
ขาดแต่หวาน
เอ้าเอื้อยใส่เบิดแล้ว
บ่เป็นหยัง
ป๊าดน้ำตาลถุงหนึ่งใส่เบิดก็ยังบ่มีรสอยู่ติ เอาก็
ซิมึงแม่บ่เสียเฮา
สิเติบอยู่ล่ะน้ำซุปก็ได้
บ่แซ่บบ่แซ่บ
กูอยากไปต้มเองเด้น้ำซุปเนาะ <laughs>
เนาะ ขนาดเราที่เราหลับตาต้มยังแซ่บเนาะ
เออขนาดบ่ได้เฮ็ดแนวกินบ่เป็น <chuckles>
ไคแน่หน่อยหนึ่งบัดนี้
อืมหน่อยหนึ่ง <chuckles>
น้อยหนึ่งบัดนี้
ปอเปี๊ยะเจ้าต้องกินตอนร้อนๆเจ้าจั่งสิรู้รสชาติ
โอ้ย
คิดว่าเอาแป้งนั่นแน่เลย
ไอ้บ่บาน
แป้งอันนั้นมาห่อทอดแน่เลย
แป้งหยังเนี่ย
แป้งอันปอเปี๊ยะ
แป้งอันที่ขายอยู่ในเซเว่น
ในเซเว่น
อยู่ในร้านเตี๋ยวน่ะ
แผ่นใสๆอะ
แป้งแผ่น
เออหนูเคยทอดแล้วเป็นจั่งซี้แหละหนูก็บ่กินเลย
ไคแน่น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
อยากกินแบบว่าปั่นใส่น้ำแข็งเย็นๆคือบ้านเราเนาะ อันนี้เย็นพออึมครึมแหมเขาเอิ้นเย็นแบบใด
ต้องซื้อไปปั่นเอง
หือ
ต้องซื้อไปปั่นเอง
มันเย็นอึมครึมเออหาแนวไปปั่นเองอยู่ห้องก่อนนะ
แม่น
แม่น
เครื่องปั่นก็มีเนาะ เนาะ
เครื่องปั่นก็มีไปปั่นอยู่ห้อง
ไปปั่นเอาซะ
สะใจ
ไปปั่นเองดอกซั้น
มื้อหยุดตั่ว
หาแนวไปเฮ็ดน้ำแข็งก่อนซั้น
ซื้อไปหาก็ได้โอ๊ย
อืม ซื้อหยังก่อน
ซื้อน้ำแข็งไปหาก็ได้
อยู่ไสมีน้ำแข็งขาย
ป๊า
ร้านเกี๊ยวหั้นเดะ
มีน้ำแข็งขาย
มีตั่ว
มีหั้นแหล้วเนาะเบอร์5ก็มีในถังไอติม
อยู่ไส ติ เป็นถังเป็นถุงเลยบ่
เป็นถุงยูนิต
เป็นถุงอยู่ในถังอยู่นี่
เอาอีหลีบ่
อีหลี
คือบ่เคยเห็น
ไป
ถุงละ120
อยู่ในถังไอติม
โอ้มื้อแลงไปแวะก่อนซั้น ไปแช่ช่องฟรีซไว้เลยอะเนาะ
อืม
เอ้าคือบ่เห็นน้ำแข็งจักเที่ย
ถุงละ 120
อื <laughs> ไปหาแต่แนวอื่นบ่ได้ไปหาน้ำแข็ง
บ่ได้ไปส่องตู้อันตู้อันที่คือตู้ไอติมนั่นบ่
แม่น
บ่เคยส่อง
ตู้ไอติมเลยแหละอยู่แถวนั้นแหละ
อยู่นะอืม หม้องอันตู้กุ้งแม่นบ่
ใจลองนะ แว่นแว่น อยู่ทางร้านเจ้าบ่
อืม
แต่ว่าหนูมักขาน้อยๆมันบ่คือ มันเปียกโพด
คิดฮอดก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเด้
หาเอาที่มันนั่น
มันบ่เข้ากับหน้าหนู
หาเอาที่มันเป็นเข้ากับหน้าเจ้าของแหละเนาะ
เออ แต่ว่าเนื้อเปื่อยก็แซ่บอยู่ แต่ว่าน้ำซุปมันบ่แซ่บมันเค็ม
น้ำซุปติ น้ำทะเลเบิด ซูชิ <chuckles> ซื้อของบักอันนั้นกินดีกว่าเนาะบักมีปิ้งเนื้อเนาะ
ฮะ
ซื้อแบบของบักอันนั้นกินดีกว่าเนาะ
เออข้างหน้านะ
เออ
เอออ๋อบอกกันนั่นหนูย่างไปแป๊บเดียวมันเบิดค่ะ
มีปิ้ง อืม
มันกินแนวใดมันเป็นแซ่บมันเป็นเมี่ยงคิดว่าเป็นเมี่ยง
อืม
ถ้าแบบนั้นสองคนพอดีเด้ ถาดหนึ่งนะ
อืม
สองกินสองคนพอดีกินผู้เดียวบ่เบิด
แต่ว่าอัน
มันได้รสชาติแบบใดกับแตกต่างกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเราแบบใด
เครื่องนึงก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮา
โอ๊ยบ่เกิงแล้ว
<laughs> บ่ครึ่ง ได้กินพอได้รู้ว่ามันเป็นแนวใดจั่งบ่มีผู้ใดตั๋ว
แต่ว่าอาหารจีนนั่นบ่เสียดายเงินอยู่กินพอกินได้อยู่ แซ่บอยู่ แล้วมันเฮ็ดน้ำซุปแซ่บๆมันสิแซ่บกว่า
อืมอยากมาต้มให้เด้
มันก็เป็นจืดๆเป็นนั่น
อยากต้มน้ำซุปให้เด้
มันหม้อใหญ่บ่ หม้อใหญ่กะด้อ
มันมีรสดีบ่
อืม
<laughs> หม้อก็หม้อใหญ่ซื่อๆติบ่มีความแซ่บ
อันนี้เขามาเก็บเราต้องเก็บไปใส่ถัง
ถ้าแม่นบ่มีอันเครื่องปรุงเอามาแต่
มาเก็บเอง
ห้องแล้วเลย
อืมเสียดายเงินแท้ๆติ
เสียดายเงินแท้ๆ
กินข้าวมาไป
เข้ามาแล้ว
เลยนำกินข้าวมา
เขาก็ขัวไข่ยังวะ
อืมของไทยก็แซ่บคือกัน ซื้อแนวกินไปแซ่บกินแต่ว่าอยากได้กุ้งสด ตอนนั้นมันบ่ได้ใส่
ปอเปียะเด้อบัดนี้เป็นอะไรปอเปียะสิผ่านบ่ บ่กินน้ำติ
แม่เคยเฮ็ดกินอยู่ อยากบ่แอดสเปซน้ำแป้งมัน
เหนียวๆเด้ว่าติ
พี่ลุง ซิม
มันน่าจะอธิบายรสชาติ คืออิหยังมันฝรั่งบ่หรือหยัง
มีวุ้นเส้นมีอัน
เหลืองๆน่ะ เหลืองๆคือหยัง
เหลืองๆแครอท
บ่แม่น แครอทก็เบิ่งอยู่เห็นอยู่ว่าเป็นแคเหลืองๆนั่น
อันใดเหลืองๆเลย
แครอทก็ส้ม
ไข่
ใช่บ่
ไข่กับก๋วยเตี๋ยวอยู่
มีเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูจ้ะ
แป้งกรอบบ่
เห็ดดำๆ กรอบ
แป้งก็กรอบอยู่
มันกำลังร้อนๆมันทอดใหม่เนาะมันเลยกรอบ
ไข่อยู่อะแม่
อืม
อืม
หนูอิ่ม แต่หนูบ่อิ่มหนูสิไปกินเป็ดอยู่ห้อง ติ่มซำ หนูมักติ่มซำ
สิมาบอกข่าวดีเนาะป่านนี้กับพี่ลุงได้อยู่ร้านนี้ต่อ อยู่ต่ออีก1 ปี จนเมื่อนี้วันที่9ล่ะบริษัทยังบ่แจ้งมาอยู่
แต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกเราแล้ว
ผู้จัดการบอก ผู้จัดการบอกว่าฉันสิต่อสัญญาให้เธอ แต่ฉันยังบ่ได้โทรเข้ามอสโก
เขาผัดคือบ้านเราบ่
อืม
ผัดคือกันบ่
ครับ
ผัดคือกัน
ถือว่ารสชาติใช้ได้อยู่
อืม
ไข่กับก๋วยเตี๋ยวร้อยโยชน์
สองอันนี้ปอเปี๊ยะโอเคกว่าแม่นบ่
อืมแม่น
โอเคบ่โอเคก็เดี๋ยวเบิ่งแต่เส้นกับน้ำ เนาะ อยากได้แต่ถ้วย
เนาะลักเอาถ้วยแม่มันจะเป็นหยัง
อือฮึ อืม พ่อใหญ่ก็มีไม้เซลฟีเด้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวว่าติดใจติดใจถ้วย
พ่อใหญ่เลาก็มีไม้เซลฟีเลย แต่ดำนี่มันก็ลดหุ่นบ่ดีกว่าหน้าตามัน อันนี้คือหยังแดงๆผ้าเช็ดมือบ่
น่าจะเป็นผ้าเย็น
เอาจริงเนาะ
โลโก้เขาสีแดง เป็นสี
บักเก็ตนี่ต้องเอาเมื่อเด้เสียดาย
เอาเลยเนาะ กับอัน เกลือเอาดิ
หนังยางเด้หนังยางกาก
หนังยางฝากเดี๋ยวต่อกัน
<laughs> หน้ากากเอา
ได้บ่
ของหายากเด้
กดปนได้แต่ละเทื่อ ยกหม้อ อบแล้วก็แล่นยกหม้อเข้าห้องน้ำอะปิดประตูไว้ให้มันเย็นซะก่อน
กินออก เอามันก็สิบ่อึบในห้อง
ปิดประตูลัดไว้เด้ มันก็มีพัดลมพัดไปมันจักหน่อยไปเปิดเอา <laughs>
ให้มันออกทีละหน่อย
คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปานีพากินพาเที่ยวในเด้อติดตามต่อไปว่า
จ้า
EP หน้าสิพาไปซิมหยังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยว